ถอนเงินกับ LifePoint สองร้อย บาท
ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ JibJib Channel นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการถอนเงินนะครับของเว็บ LifePoint นะครับ เว็บ LifePoint นี้ สองพันสองร้อยสี่สิบ Point นะครับ เราจะแลกได้อยู่ สองร้อย บาทนะครับ ไปดูวิธีกันเลยนะครับ กับ JibJib Channel ครับ ใครสนใจอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับ จะมีแบบสอบถามดีๆนะครับ มาแนะนำเสมอนะครับ เหมือนอย่างวันนี้นะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวขอล็อกอินนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการถอนนะครับ ในส่วนของ LifePoint นะครับ ครับผมตอนนี้ผมมีอยู่ สองพันสามร้อยเจ็ด แต้มนะครับ รางวัลนะครับของ LifePoint นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เข้าไปดูกันครับ ไปกันช้าๆนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยแลกนะครับกับ LifePoint นะครับ นี่ครับ จะมีหมวดหมู่นะครับ จะมี PayPal มีบัตรกำนัลนะครับ มีหลายๆอย่างนะครับ ของผมจะแลกในส่วนของ PayPal นะครับ คลิกเข้าไปที่ PayPal ครับ โอเคนะครับ ตอนนี้หน้า PayPal ขึ้นมาแล้วนะครับ จะมี สองร้อย นะครับ อยู่ที่ขั้นต่ำที่ สองพันสองร้อยสี่สิบ แต้มนะครับ แล้วก็ สี่ร้อย บาทนะครับ ที่ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ แต้มนะครับ ผมจะแลกที่ สองร้อย บาทนะครับ คลิกเข้าไปที่ สองร้อย บาทนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะโชว์นะครับ สองพันสองร้อยสี่สิบ Life Point นะครับ วิธีแรกนะครับ กดไปที่ใช้คะแนน Life Point เลยนะครับ กดครับ <coughs> โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ คราวนี้หน้าตาก็จะขึ้นมา ขึ้นคำว่ารถเข็นนะครับ คลิกนำออกเพื่อนำสินค้าออกจากรถเข็นนะครับ จะโชว์ หนึ่ง รายการนะครับ จำนวน หนึ่ง รายการนะครับ คะแนน Life Point ทั้งหมด สองสองสี่ศูนย์ นะครับ ผมจะกดที่ใช้คะแนนสะสม Life Point นะครับ ต่อไปนะครับ เว็บจะขึ้นว่าเลือกที่อยู่ใหม่นะครับ เราจะกดเข้าไปที่สร้างที่อยู่นะครับ สร้างที่อยู่ใหม่นะครับ คลิกครับ โอเค คราวนี้จะขึ้นมาเต็มเลยนะครับ ชื่อเต็มบรรทัดที่อยู่อาคารนะครับ จังหวัดรหัสไปรษณีย์นะครับ คลิกเข้าไปเพื่อกรอกครับ คราวนี้นะครับ เราจะกรอกนะครับ ครับ ตอนนี้ผมได้กรอกข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปกตินะครับ ถ้าเราเคยทำการถอนนะครับ เขาจะจำนะครับ แต่วันนี้ผมต้องใส่ใหม่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ใส่ใหม่เพื่อเป็นข้อมูลล่าสุดนะครับ ข้อมูลล่าสุดนี้น่าจะดีที่สุดนะครับ กดใช้ที่อยู่นี้ครับ นะครับ ตอนนี้จะมาโชว์ในส่วนของนะครับ การยืนยันคำสั่งซื้อนะครับ ก็จะโชว์นะครับ การยืนยันคำสั่งซื้อนะครับ จะโชว์ที่อยู่ที่เรากรอกไปนะครับ เบอร์โทรนะครับ ตรวจสอบดูแล้วนะครับ โชว์การยืนยันคำสั่งซื้อนะครับ รายละเอียดการจัดส่งนะครับ คุณตึ๊ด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 หมายเลขที่นี้นะครับ อยู่ที่นี้เบอร์โทรนะครับ แล้วก็อีเมลนะครับ จำนวนหนึ่งรายการนะครับ โอเค กดส่งคำสั่งซื้อครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ หมายเลขคำสั่งซื้อของเราได้รับการ confirm แล้วนะครับ แล้วมีเมลจาก LifePoint นะครับ ส่งเข้า Gmail เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จบกระบวนการนะครับ แจ้งถอนนะครับของแอป หรือว่าแบบสอบถาม LifePoint นะครับ เป็นประโยชน์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ